สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้จ๋าได้ลอตเตอรี่มาจ๋าจะจ๋าไปซื้อเลขไหนมานะคะ ก็มันก็มีแนวทางมาเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ที่ว่าหลังจากหวยออกมาเนาะก็ดูแนวทางมาทุกวันนั่นแหละ ก็เลยถูกใจนะคะ ถูกใจเลขนี้แล้วก็หวังว่านะ ไปซื้อนะคะทั้งสองชุดเนี้ย โดนเขาแบ่งไปหมดเลย แต่งวดที่แล้วนะคะ แถวบ้านจ๋าถูกรางวัลที่หนึ่งไปหนึ่งใบนะคะ ก็คนแถวแถวนี้แหละนะคะ เป็นอ่าไทยบ้านวังขอนดู ซึ่งก็ ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบได้หกล้าน เป็นผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวมีลูกมีเมียแล้วแหละ แต่ว่าอายุเขาก็ไม่เยอะนะก็เลยเรียกผู้บ่าว แล้วคราวนี้นะคะ วันนี้นะคะได้เลขนี้มาแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเลขจ๋าจะเป็นเลขอะไรก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีตัวเลขเด็ดๆดีๆนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าจะได้ไม่พลาดเนาะแล้วก็ขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องนั่นก็คือช่องสมพรชาแนลนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะอ่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จ๋าจะให้ดูลอตเตอรี่จ๋ามีอะไรมาบอกนะคะ นั่นก็คือว่าอ่า ใครที่รอของแอดอุทัยนะคะจันมนตรีอยู่เนาะคือแอดอุทัยนะคะเขาได้ฝากเอามาบอกนะคะ ฝากมาบอกเนาะชุดสองตัวนะคะ ฟันนะคะ ฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้นะคะ ชุดสามตัวเดี๋ยวรออีกหนึ่งตัวนะคะ จะสรุปให้แต่ว่านะคะชุดอ่าสามตัวบนเนี่ยนะคะห้านะคะห้ากับศูนย์เนี่ยสองตัวนี้จะมาหนึ่งตัวแปดกับเก้านะคะสองตัวนี้ก็จะมาหนึ่งตัวแต่ว่านะคะบนอะ ฟันแปดมาแน่นอนนะคะแปดมาแน่นอนแล้วนะคะก็ยังคงเหลือห้ากับศูนย์แล้วอีกหนึ่งตัวนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะคะเดี๋ยว เขานะคะเดี๋ยวแอดอุทัยเนาะจะจับมารวมให้แล้วถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวอาจ๋าจะรีบเอามาลงข้อมูลให้เพื่อนๆแต่ว่า ตัวเลขที่จ๋าชอบนะตอนนี้นะคะนะตอนนี้มันก็ไปชนกับของเขยบุรีรัมย์แล้วก็ ของแอดอุทัยเออมี เอฟ ซี หนึ่งท่านนะคะ บอกว่าจ๋าพูดบุรีรัมย์ อ่าเราบอกว่าให้จ๋าออกเสียงแบบให้ชัดเจน อ่าบุรีรัมย์นะคะถ้าถ้าดัดลิ้นอ่ะมันจ๋าจะพูดแปลนะคะอ่า บุรีรัมย์อย่างนี้หรือเปล่านะคะก็เลยเออเอาแบบที่จ๋าได้ได้ไหมนะคะคือบุรีรัมย์ก็บุรีรัมย์เหมือนกันนะคะอ่าเคยบุรีรัมย์ก็เนี่ยบุรีรัมย์ก็คือแปลออกมาเป็นบุรีรัมย์อยู่แล้วนะคะคำพูดเนี้ยเนาะจะให้จ๋าออก อ่าเขาบอกว่าจ๋าจะออกเป็นบุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์ก็ ในเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี้ยนะคะมันก็มีบุรีรัมย์อยู่จังหวัดเดียวเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็พูดบุรีรัมย์เหมือนกันนะคะจะให้ดัดลิ้นมากมันไม่ไหวเนาะคือคือจ๋าไม่ได้เรียนภาษาไทยแบบเอกภาษาไทยอะไรเงี้ยจ๋าจบแค่ม หกเนาะแต่ก็เอาแนวทางตัวเลขมาให้เนี่ยมันก็คือแบบ เต็มที่แล้วเนาะแล้วนะคะอ่าดังนั้นนะคะถ้าเดี๋ยวรอฟันนะคะฟันฟันชุดสามตัวงวดนี้จ๋าจะฟันชุดสามตัวให้ด้วยนะคะส่วนสองตัวนะคะก็ จ๋าจะฟันก่อนสงกรานต์เนาะเพราะว่า ดนตรีมันดังแล้วคนมันเยอะมันจะแบบว่าเสียงมันประสานเยอะเนาะก็เลยจะให้ก่อนวันที่สิบหกสัก จะให้ประมาณวันที่สิบ สิบสาม สิบสี่นั่นแหละเอาช่วงไหนที่แบบว่า เสียงมันไม่ดังนะคะแล้วดังนั้นนะคะวันนี้ แอดอุทัยนะคะก็ฟันแปดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะชุดสามตัวบนฟันแปด ฟันแปดแล้วก็ยังคงนะคะเหลือห้ากับศูนย์เนี่ยรอฟันอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งตัวถ้าฟันสองตัวนี้ได้แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อีกห้าตัวเนี้ยจับใส่นะคะถ้าถ้าฟันแปดไปแล้วแล้วมาฟันห้าฟันศูนย์โอ้ยตรงเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ แล้วคราวนี้ เขาบอกไว้นะคะว่าเลขที่จ๋าซื้อมาเนี่ย มันทั้งแผงอ่ะจ๋าจ๋าเน้นเอาเลขสามตัวจ๋าไม่เน้นสองตัวเพราะอยากได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันเหมือนกับเอ่อ ไทยบ้านวังขอนดูเนาะก็อยากได้เหมือนกันนะคะก็เลยเออเอาอันนี้ดีกว่าก็คือว่า สำหรับนะคะใครที่ชอบเลขเหมือนจ๋าเอาใบแรกนะคะ อ่ะเลขของจ๋านะคะ หนึ่งห้าสี่ห้าแปดศูนย์นะคะมันมีอยู่สองใบอันนี้นะคะหนึ่งห้าสี่ห้าแปดศูนย์มันเหลือใบเดียวนะคะเพราะว่าโดนแบ่งไปหนึ่งใบ แล้วนะคะเลขนี้ มันไปเป็นเลขกับเขยบุรีรัมย์นะคะแล้วก็อาจจะชนของแอดอุทัยนะคะมันอ่างวดนี้นะคะจะชนไม่ค่อยเยอะแต่ว่า อ่าเขยบุรีรัมย์อ่ะให้ฟันหนึ่งแปดศูนย์กับห้าแปดศูนย์ใช่ไหมสองชุดแล้วจ๋าก็เลยเออแล้วมันมันเหลือเจ็ดแปดศูนย์ หกแปดศูนย์แล้วก็ห้าแปดศูนย์แล้วห้าแปดศูนย์เหลือหนึ่งใบไงจ๋าก็เลยจัดมาเลยนะคะอันนี้นะคะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง นะคะหรือรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่สองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจ๋าไปหานะคะอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยหล่มสักนะ เดี๋ยวจ๋าไปหาเลย อ่ะอีกหนึ่งใบนะคะเพราะว่าเขาแม็กมามันมันเหลืออย่างละหนึ่งใบเนาะได้มาสองใบอีกหนึ่งตัวนะคะได้มาสามหนึ่งสามเจ็ดหกศูนย์จะโอ้ยถูกเลขหน้าก็ยังดีนะคะอ่ะสามหนึ่งสามเจ็ดหกศูนย์อ่ะหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์มาจากไหน มันจะเป็นเลขของจ๋าเองด้วยนะคะนั่นก็คือหกศูนย์เป็นเลขฝันของจ๋าซึ่งอ่าในฝันน่ะก็ ไม่ได้ขอไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าฝันเห็นเป็นตัวเลขอ่าเหมือนกับงวดที่ออกสองสองอ่ะที่ได้อ่ะนะคะก็ฝันเห็นเป็นตัวเลขเฉยๆเนาะไม่ได้อะไรเลยนะคะฝันเห็นเป็นตัวเลขก็คือหกศูนย์แล้วคราวนี้เห็นห้าแต่ห้าลางๆเนาะมันไม่แจ่มจ๋าก็เลยเอาฟันหกศูนย์ไปก่อน แล้วคราวนี้ตัวฟันเนี้ยนะคะมันมันอาจจะไปตรงกับบางเจ้านะแต่ว่าเจ้าอื่นอาจจะฟันหกเออศูนย์หกเนาะแต่จ๋าชอบหกศูนย์อ่าไม่รู้ศูนย์จะมาอีกไหมนะคะจ๋าเลยได้มาห้าแปดศูนย์กับ เจ็ดหกศูนย์นะคะอ่ะอันนี้นะคะก็เลยฝากเพื่อนๆให้ไปหาเสี่ยงโชคกันแต่ว่าเจ้านี้นะจะเอามาแล้วนะแต่ เลขสองตัวยังคงเหลือเยอะนะคะแต่ชุดสามตัวเนี่ยมันใบสุดท้ายกับจ๋าแล้วแล้วก็หกศูนย์เนี่ย ก็มีเยอะอยู่นะคะแต่เจ็ดหกศูนย์ก็ใบเดียวใบสุดท้ายของจ๋านะคะ แล้วคราวเนี้ยอ่าเขาบอกว่า ถ้านะคะถ้างวดนี้นะถ้างวดนี้นะส่วนมากอ่ะเขาจะฟันศูนย์กันเยอะอ่ะแต่ถ้าจัดอันดับออกมาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เลขศูนย์นี่สินะคะก็เลยเอ่อให้เพื่อนๆนะคะ ดูจากตัวเลขแล้วก็ถ้าใครรอชุดเดียวนะคะชุดเดียวของแอดอุทัยอยู่รออีกนิดนึงนะคะรอแอดอุทัย confirm มาก่อนนะคะถ้าแอดอุทัย confirm มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๋าจะรีบมาลงให้ชุดเดียวหางเดียวฟันเน้นๆนะคะแล้วจัดอันดับนะคะ รอเลยนะคะเดี๋ยวจ๋าจัดให้ไวขึ้นอ่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะจะค่อนข้างว่าจะจัดอันดับได้แล้วนะคะแล้วคราวนี้ ถ้าใครชอบนะคะก็ให้จัด อ่าตัวเดียวกับจ๋าเลยนะคะ เอาไว้ไปลุ้นเผื่อจะมีโชค ถ้า บางท่านนะคะบอกว่าได้โชคจากจ๋างวดที่แล้วได้ศูนย์ห้าบางท่านก็บอกว่า ได้เจ็ดศูนย์บางท่านก็อาจจะได้ชุดสามตัวเลยก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามจ๋าเนาะ อ่ะยังไงนะคะวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยแนวทางตัวเลขทุกตัวเลขนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นวันนี้นะคะเฮงได้เฮงนะคะรวยได้รวยสำหรับ ใครที่ ไม่ได้กดกระดิ่งให้รีบกดนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ